ขั้นตอนแรกก็เตรียม พื้นผิวนะครับของเสื้อให้สะอาดนะครับ เช็ดให้สะอาด แล้วก็ปลอก บังคับประเก็นนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ จะได้ประเก็นจะได้ตรงกลางนะครับ จะไม่เหลื่อม นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หน้าสัมผัสของเสื้อสูบและก็ฝาสูบก่อนปิดฝาสูบนะครับ เตรียมประเก็นฝาสูบนะครับ ก็เป็นประเก็นฝาสูบแท้นะครับ ประเก็นฝาสูบแท้ก็จะบางๆเลยนะครับ ไม่น่าจะถึง1มิลนะครับ ก่อนที่จะปิดฝาสูบนะครับ ก็ ควรหมุนลูกสูบให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ จังหวะที่สูบหนึ่งจะเลื่อนขึ้นนะครับ อย่าให้มันขึ้นสุดให้มันอยู่ระหว่างกลางของเสื้อสูบครับ ใส่ประเก็นฝาสูบที่เราพ่นสเปรย์กาวนะครับ เป็นสเปรย์ชนิดหนึ่งนะครับสำหรับพ่นประเก็นฝาสูบ แต่ใครจะใช้อะไรทาก็แล้วแต่ท่านนะครับ จริงๆโรงงานก็ไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับ เขาก็อยู่นะครับ แต่เราก็ควรทานิดนึงก็ดีครับ ยกฝาสูบใส่ก็เช็ดหน้าฝาสูบให้สะอาดนะครับ แล้วก็ยกใส่เลยครับ ใส่แหวนรองน็อตฝาสูบนะครับ ก็ใช้ไขควงเล็กๆเป็นไกด์นำให้ตรงรูที่ฝาสูบนะครับ จะได้ใส่ง่าย หล่อลื่นเกลียวน็อตฝาสูบด้วยจระบีชนิดพิเศษนะครับ ก็เป็นของ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใช้ทาเกลียวน็อตครับ สเต็ปที่1นะครับ ขันน็อตไล่น็อตด้วย 36.16 ฟุตปอนด์นะครับ ไล่น็อตลงทุกๆตัวให้เท่ากันนะครับ สเต็ปที่2นะครับก็ 90 องศานะครับ หรือมุมฉากนั่นเองนะครับ ขันไปเลยครับ ตามจานองศาเลยครับ จาก 0 ถึง 90 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณครับ มาถึง step ที่ 3 นะครับ step สุดท้ายก็ขัน 90 องศาเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็ต้องต่อแป๊บด้วยนะครับ ถ้าใครด้ามขันยาวก็ไม่ต้องต่อก็ได้ครับ แต่ต้องใช้กำลังดึงที่เยอะขึ้น รวม 2 กับ 3 ก็เป็น 180 องศานะครับ นี่คือแน่นมากแล้วนะครับ ขันเกินกว่านี้เกลียวน็อตก็ยืดก็ถอนนะครับ ถ้าสภาพน็อต สภาพเกลียวน็อตที่เสื้อ สภาพน็อตฝาสูบ สภาพดีนะครับ ขันประมาณนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ไม่มียืดไม่มีขาดนะครับ นี่คือสเปคโรงงานเขาให้มาเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ